เก่งบวกเฮงด้วย
อาจารย์จะเตือนอยู่เสมอ อย่างน้อยๆเดือนหนึ่งเอาปล่อยปลานะ นะไปทำบุญนะ
ข้อนี้
อืม
ใส่บาตรนะ
สำคัญเลย
ของผมนี่จะใส่บาตรทุกวันศุกร์วัดบึงทองหลางจำหน้าผมได้เลยทั้งวัดนะ
อืมค่ะ
พระท่านนี่จนกระทั่งท่านเห็นเลยว่าเดี๋ยวมาแล้ว
อืม
แต่ไม่ค่อยจะมีคนรู้หรอกเพราะว่าเราขี่จักรยานแล้วก็แต่งตัวค่อนข้างจะปอนมากเลย
อืม
แต่ก็ใส่บาตรได้ทุกอาทิตย์
ก็คือทำบุญแล้วก็สร้างกุศลอยู่เรื่อยๆค่ะ
มันเป็นความสุขนะผมว่าสุดท้ายคนเราก็ต้องเน้นอยู่ตรงนี้เป็นหลักเพราะเราเป็นชาวพุทธ
เน้นอยู่ตรงนี้แหละฮะ
อืม
ถูกไหมฮะความเชื่อมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างแหละแต่ความเชื่อนี้ถามว่าเรางมงายไหมถ้าเราเป็นศาสนาพุทธผมว่ามันไม่ใช่เรื่องงมงาย
จุดนี้แหละ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละคนแต่ละบุคคล มันต้องแยกอย่างที่ผมบอกว่าเราพูดจากประสบการณ์เราคงไม่ได้คุยว่าวิชาการเราจะมาบังคับคุณให้ฟังเราแบบไหนหรือจะเชื่อเราแบบไหนมันคนละประเด็นแต่เรามีของพิสูจน์ได้ก็คือจากประสบการณ์ตัวเองตัวตนใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ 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 คุณผู้ชมคะณตอนนี้เนี่ยนะคะเราทราบแล้วแหละว่าคุณอนันต์เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้รับผลดีนะหรือว่าได้รับการแก้ฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยทำให้ชีวิตดีขึ้นจากพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยมีประมาณ100ตารางวาตอนนี้เป็น4ไร่แล้วไม่แน่ใจว่าจะมีการแก้ฮวงจุ้ยครั้งที่3หรือเปล่าแต่ถ้ามีจริงๆก็คงจะต้องเป็นการขยายพื้นที่ที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นเป็นธุรกิจที่เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ
คงน่าเป็นงั้น ครับ
คือก็แน่นอนนะฮะแน่นอน
ค่ะ ค่ะ คุณอนันต์อยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่ว่าในเรื่องของหนึ่งละเรื่องประสบการณ์ที่เคยผ่านมาว่ามันล้มลุกคลุกคลานเหลือเกินมาเจอฮวงจุ้ยเนี่ยทำให้ชีวิตดีขึ้นยังไงฝากนิดนึง
จริงๆผมอยากฝากผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะเวลานี้เนี่ยหนังสือเนี่ยผมบอกว่าเฉพาะร้านหนังสืออย่างเดียวนี่ออกมาเป็น
ค่ะ
ร้อยๆเล่มนะ
ใช่
ทั้งแปลเองทั้งก๊อปกันทั้งแบบเอาของอาจารย์คลังบ้างของอาจารย์นู้นใส่กันจนกระทั่งไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ยผมว่า
เยอะมาก
อะไรที่มันเป็นตัวตนจริงของอาจารย์เขาก็มีอยู่เนี่ยผมว่าอยากให้ไปตรงนั้นดีกว่า
ค่ะ
และอย่างกรณีนี้ผมไม่ได้พูดสนับสนุนอาจารย์คลังนะแต่อาจารย์ท่านเนี่ยต้องเป็นคนที่อย่างน้อยๆเนี่ยมีคุณธรรม
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดมีคุณธรรมและมีสัจธรรม คือคุณธรรมของอาจารย์เนี่ยเรามองเห็นอยู่ตรงที่ว่าอาจารย์ท่านเนี่ยเป็นคนไม่โลภ ไม่ได้ไปถึงปุ๊บเฮ้ยผมจะต้องเท่านั้นเท่านี้แล้วผมแก้คุณได้นี้ยืนยันอย่างนี้ไม่ใช่
อืม ค่ะ
อาจารย์บอกว่าอยู่ที่การปฏิบัติของคุณด้วย
อืม
ผมว่าการสอนสั่งที่ดีเนี่ยอยู่ที่การเลือกเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็มีสิทธิ์จะเลือกใช่ไหมฮะว่า
ครับผม
อาจารย์ผมช่วยวันนี้ผมบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เป็นร้อยไอ้สิ่งที่มันจับต้องได้ผมบอกว่าต้องตัวบุคคลไง อย่างผมเนี่ยผมมาพูดตรงๆเรื่องนี้ผมมีตัวตนคุณพบแต่ว่านี่ฮะซอย87ลาดพร้าวคุณก็เอารถไปซ่อมดูสิฮะแล้วลองคุยกันดูใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โทรไปเซก็ได้
ค่ะนะคะแล้วตอนนี้ก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่นะคะถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะที่ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วในช่วงปี 2541 ตอนนี้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองจนหลายๆคนอาจจะเรียกได้ว่าอิจฉาก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะอย่างที่บอกว่าในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยนะคะเป็นศาสตร์ที่พิสูจน์ได้เป็นศาสตร์ที่สัมผัสได้แต่หากว่าคุณรู้สึกว่าเชื่อแล้วก็อยากจะได้รับคำปรึกษาดีๆนะคะวันนี้ทางรายการของเรานะคะก็เชื่อว่าเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในช่วงนี้เนี่ยเรื่องราวของคุณอนันต์เนี่ยนะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะหนึ่งเรื่องฮวงจุ้ยสองอาจจะเป็นกำลังใจแล้วก็ ฝีมือการทำงานทำธุรกิจต่างๆก็มีอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบด้วยกันวันนี้นะคะทางรายการขอขอบคุณคุณอนันต์ร่มรื่นวานิชกิจค่ะที่มาร่วมรายการกับเราค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยในช่วงท้ายรายการคัมภีร์ฮวงจุ้ยของเราเราจะนำดวงของบุคคลมีชื่อเสียงบุคคลสำคัญมาวิเคราะห์ให้ดู
ครับผม ครับผม
เพื่อที่จะได้ทราบว่าแนวทางที่อาจารย์ใช้เนี่ยตรง
ห้า
มากน้อยขนาดไหนนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไปแล้วอย่างเช่น
ครับผม บน ตอนเกิดนะฮะ
ค่ะ
เกิดนี่ เจ้าเรือน พูดไปเลขสี่ ถูกเลขหนึ่งกลุ่มเลขหนึ่งเป็น เจ้าเรือนวินาศนะฮะคือตอนเด็กเนี่ยลำบากเหนื่อยนะฮะดาวอังคารดาวเดชนะฮะ ดาวเดช นะฮะ ดาวเดชคือ เป็น มีชื่อเสียงอย่างไม่คาดคิด
ค่ะ
นะฮะ
อาจารย์คะนิดนึงตรงนี้เนี่ยเราดูจากตัวเลขที่มาจากวันเดือนปีเกิด
ครับผม
แต่ว่าเราไม่เกี่ยวกับชื่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเกี่ยวกับชื่อด้วยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ฮะ
วันเดือนปีเกิดอย่างเดียว
ชื่อยังไม่ได้แต่พูดถึงจะชื่อจะดูได้ก็ดูได้ทีหนึ่งแต่นี่เพียงดูแต่ดวง
อืม ค่ะ ดูเวลาตกฟากด้วย
ครับผมฮะลัคนานี่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
บอกวาสนาแต่ดวงนี้เนี่ยฮะที่จริง ดวงเงินเขารวยนะฮะ ดวงเงินเขารวยนะฮะ แต่เรียกว่า ดวงคู่เขา มีปัญหาเท่านั้นเอง วันที่เสียชีวิตอายุตก
ย่าง31
ย่างสามเบ็ดนะฮะคือ ดาวอาทิตย์ เป็นกาลีดาวจันทร์เป็นบริวารหมายถึงตัวเราด้วยนะฮะ ดาวอังคารเป็นอายุคือตัวเราเหมือนกันนะฮะ ดาวเราดูดาวจันทร์ก่อน
ค่ะ
นะกับดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือน คือเลขสามนี่เป็นเจ้าเรือนมรณะ นะบังเอิญมันเป็นอายุก็คือตัวเราด้วย
ค่ะ
แล้วเลขสองคือบริวาร บริวารก็คือตัวเรา
อืม
นะฮะ
จากตัวเลขที่เราดูเนี่ยเลขต่างๆเนี่ยลัคนาราศีอะไรต่างๆเนี่ยเราทราบไหมคะว่า ตั้งแต่ที่ผ่านมาเป็นยังไงอย่างเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเขาโด่งดังมาได้คือเริ่มตั้งแต่เป็นเด็กหางเครื่องในวงอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ
เด็กๆเขาลำบากไหมอะไรไหมก็คือดูได้เลย
ลำบาก แล้วก็นี่ฮะ
อืม
ลัคนาเขาอยู่ที่นี่
ค่ะ
คือถูกดาววินาศกุมนะฮะเด็กๆคือลำบากหรือว่าที่โลก
อืม
เลี้ยงยากเลยทำนองนี้ด้วย
มี บอกไหมคะว่าโตขึ้นเป็นนักร้องโด่งดังแน่นอน
พอ และนี่ฮะ สองดาวนี้นะฮะทำให้เขาโด่งดัง
ค่ะ
แล้วก็ดาวจันทร์นี่นะ
ค่ะ
ดาวจันทร์ ตัวนี้เป็น มหาจักร นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้จะทำให้เขาโด่งดัง นะฮะตอนนี้ปรากฏว่า มาอยู่ภพที่8เป็นพินทุบาท
อืม
พินทุบาทก็แปลว่า ดวงร้าวดวงแตก มีปัญหาเรื่องคู่ครอง
ค่ะ
นะฮะ ก็
ครับผม
ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยถ้านับปัจจุบัน ถ้าหากว่ามีคนที่ ยังมีชีวิตอยู่เอาพูดง่ายๆนะคะมาให้วิเคราะห์ดวงอะไรต่างๆเนี่ยเราจะสามารถบอกได้มากน้อยขนาดไหนอาจารย์อย่างคุณผู้ชมทางบ้านถ้าหากว่าดูอยู่ตอนนี้เนี่ย
บอกได้
อาจจะอยากทราบว่า อนาคตจะเป็นยังไงจะรวยไหมเรื่องคู่ครองเรื่องการงานบอกได้แล้วมีอะไรที่ห้ามบอกบ้าง
ได้บอกได้อันนี้บอกได้บอกได้ ห้ามบอกก็คือครูบาอาจารย์ท่านเขียนไว้แล้วบอกว่า ห้ามทายสามีภรรยามีราคี ห้ามทายชีวีวิบัติตัดทันสา
ค่ะ
ห้ามทายทนโทษทารกทาริกา สามอย่างนี้ครูโหรห้ามทำนายคือหนึ่งห้ามทายว่า คู่อยู่กันไม่ยืด
อือฮึ
นะฮะ สองห้ามทายตาย สามห้าม
จะตายเมื่อไหร่
สามห้ามว่าลูกคนไหนพึ่งได้พึ่งไม่ได้ นะฮะ
หรือสามข้อครับ
จะบอกว่า3ข้อนี้มันเหมือนเป็นจรรยาบรรณ
ครับผม
ครับผม
ของอย่างอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ก็ยึดถืออยู่
ฮะ
นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าธรรมชาติของมนุษย์อะมันคืออยากรู้อะทั้งนี้ทั้งนั้น3ข้อที่พูดมาใช่ไหมคะอาจารย์พิเชียร
อย่างข้อแรกหนึ่งข้อแรกเนี่ยเรื่องคู่เนี่ยเจอเยอะที่สุดแล้วใครมาถามว่า
ใช่
ใช่เนื้อคู่ไหม
อาจารย์จะใช้วิธีเลี่ยงไปยังไงไม่บอก
เป็นอย่างนี้นะฮะถ้าเรื่องคู่นะฮะ ถ้ายังไม่แต่งแล้วมาคนเดียว
ค่ะ
เขาถามแล้วก็เอาดวงคู่เข้ามาด้วย
ค่ะ
นะฮะผมจะพูดแบบเปิดเผยเลย
ถ้ายังไม่แต่ง
ถ้ายังไม่แต่งนะคุณตัดสินใจเอาเอง
ค่ะ
นะว่าเนี่ยคู่นี้ดีหรือร้ายผมจะบอกตามตรง แต่ถ้าคุณมาด้วยกันผมบอกไม่ได้
อืม
นะฮะ
แต่ว่าถ้ามาด้วยกันอาจารย์ก็อยากจะหัดอยากจะถาม
อืม ค่ะ
ไม่บอกไม่บอก
เรื่องเงี้ย
ไม่บอก
<laughs> ต้องบอกว่าอะไรฮะ
เป็น
นะ
อดทนหน่อยนะ
เป็นจรรยาบรรณ
เออครับ
เนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการดูดวงวิเคราะห์ดวงอะไรต่างๆที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามด้วยนะคะจะบอกว่าที่ผ่านพ้นไปแล้วก็ผ่านพ้นไปเราจะดูว่าหลักการของอาจารย์ตรงมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการและอยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้เนี่ยสามารถทำได้นะคะแต่ก็อยู่ในขอบเขตแล้วก็อยู่ในจรรยาบรรณของความเป็น
ครับ ครับ
อาจารย์นั่นเอง
ครับผม
นะคะ